ไงลูกเอามานอนนี่ไหม ตรงนี้เขียวๆเย็นๆดีลูก เอานอนนั่นแหละ โอ้ย น้องเพื่อนเนี่ย
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นี่สบายดีค่ะ น้องไมเคิลเขาน่ารัก ไมเคิลน่ารัก เป็นคนพูดมากหน่อยค่ะขี้บ่นนะ แล้วก็ขี้กลัวด้วยเอ้ย อย่ามากวนหนูนะ
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ
หนูจะตาสีฟ้านะคะ หน้าแบบนี้แหละค่ะตาสีฟ้า แล้วก็ขี้บ่นชอบร้องแอว แอว นะ นวดให้ นวด
สบายดีจริงๆ นวดด้วยนะครับนวดด้วยนวดด้วยให้หน่อยครับเฮ้ยสบายจริงๆครับ
ทำอะไร ขยับออกมาก็ตกใจ
เฮ้ยเริ่มเบื่อแล้วไปนอนที่บันไดดีกว่าฮ่า
อ่ะ แกมา ทำอะไรไม่ต้องกลัวหรอกเอ้ย แม่ไม่ทำอะไรหนูหรอกนะ
อะ ขึ้นบันได นอนตรงนี้ดีกว่านะคะ
แต่งตัวแหละ อ่ะไปไกลมาก กำลังสบายสบายแล้วตามถ่ายได้ไม่ส่วนตัวเลยเนาะ
สบายจังเลยเฮ้ย
เหมือนมีใครมาจ้องอ่ะ
สบายจริงๆเฮ้ย
หนูก็ไม่ชอบสิ ทำเนียนๆอย่าให้รู้ตัว เอาไมเคิลเนาะ เอาไม่ต้องลูก ลงไปไหนเนี่ย
ไปนอนบนหญ้านุ่มๆดีกว่าเฮ้ยนอนตรงนี้สบายดีกว่าแม่ออนก็จะได้นวดให้ด้วยเฮ้ย
ไป ตัวนี่ เท้าเลย เท้านวดมือหนักดี สบายกว่า
แม่ออนใช้เท้านวดผมเหรอ
ขนนุ่ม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  อ่ะนุ่ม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 
นอนบนหญ้าอย่างเงี้ยเย็นดีนะครับ
นู่นน้องฟักนู่น
อ้าวเดี๋ยวดูน้องฟักบ้างนะครับ
น้องฟักนอนแอ้งแม้งอย่างเงี้ย
น้องไมเคิลต้องไปแล้วนะบ๊ายบาย
โน่น สภาพนู่น
น้องฟักจ้า น้องฟักจ้า น้องฟักจ้าเป็นไรหรือเปล่าจ้า ก่อนครับผมก็เลยต้องนอนแอ้งแม้งอย่างเงี้ยเฮ้ย
ไปดูกันเถอะจ้า น้องฟัก
นอนแบบคนอื่นๆก็ไม่ได้อึดอัดพุงครับ ตายแล้วนอนแอ้งแม้งอย่างเงี้ย เป็นไรจ๊ะอ้วนมากหรือเปล่าจ๊ะน้องฟัก โอ้ย ผมอ้วนครับ ง่วง นอนตะแคงแบบ ไม่ได้ครับ 103เฮ้ย เรียบร้อยแล้วครับ กินแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวไม่ยุ่งกับผมนะครับผมอยากง่วงแล้วเฮ้ย ถ่ายนั่นแหละ เฮ้ยไปเถอะ ต้องกวนน้องฟักและไปหาน้องไมเคิลดีกว่าเนอะ
เบาๆเบา
น้องไมเคิล
เบา
อาบน้ำเหรอ น้องไมเคิลอาบน้ำ
ได้แว่นตกแล้วลูกจัดหน่อย
ดูนะผมกำลังอาบน้ำน่ะเฮ้ย พวกคนจะมาดูผมอาบน้ำไม่ดีเลย ขอล้างแขนหน่อยล่ะครับ เฮ้ย ไหนมาดูใกล้ๆสิ น้องไมเคิล อ้าวถูที่พุงบ้าง วันนี้ผมใส่ต้องล้างพุงเยอะๆแล้วล่ะ เอ๊ะ เป็นยังไงบ้างนะ
อ้าย
อ้าวน้องฟักมาแล้วเหรอ
ทักทายกันหน่อยนะ เอาชวนเล่นว้ายเล่นกับขิงพัดล้มทับ เอา
<laughs> พี่
ไม่อยากเล่นด้วยหรอกตัวใหญ่
ไปเล่นกัน อุ๊ยตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วพุงห้อย <laughs> โอ้ยฟ้ากู หุ่นเสียหมด ยืนทำเป็นจังก้าแต่พุงห้อย เฮ้ย แย่จริง <laughs> ฟ้า เขาไม่อยากเล่นด้วยหรอกตัวเองตัวใหญ่ กระโดดทีนึงเจ็บ ไมเคิลหนีเลยให้ฟักเซงเฮ้ยชวนเล่นอ่ะตามมาตามมามาไม่แอบแอบแอบมา ลับเล็บซะหน่อย แล้วไปเกเรจะได้สู้เขาได้ <laughs> เล็บหัว เล็บจะได้แหลมแหลมได้ ตบทีนึงจะได้เจ็บเจ็บแต่ส่วนใหญ่จะโดนเขาตบก่อนนะสิเนี่ย เซ็งจัง รับเล็บรับเล็บรับเล็บ
พี่ฟัก พี่ฟัก ผมขออาบน้ำก่อนนะ แล้วค่อยมาเล่นกัน
พี่ ฟักก็จะไปนอนอ๋ออยากกินหญ้าอยากกิน
กินยาดีกว่า เฮ้ย ยาสมุนไพรแถมอร่อยอร่อยกลิ่นหอมอร่อยด้วยแหละ
ไปช่วยจับให้ ช่วยจับให้ฟักติดจับ
เฮ้ย ในที่สุดก็สบายแล้ว มีคนมาจับให้
ชอบกินนะ ชอบกินหอม
กินยาสมุนไพรแถมอร่อยจริงๆแหละ
สมุนไพร
คุณยายแมวใกล้จะหมดแล้ว อร่อยจริงๆ ดีเหมือนกันนะที่แม่มาจับจะได้น่ารัก
หลังเขียว
หน่อยสิ บา
กินอีกแล้ว
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ยหัวดำ
อะไรเนี่ย พุงย้อยตายแล้ว
ย้อยดำปีแล้วนะลูกเนี่ย
ตายแล้วพุงย้อยดูดีๆสิคะ
ไป
ตายแล้วหลังติดอะไรจ๊ะ
ไม่ไม้แห้ง
โอ๊
ติดดินหัวดำหมด
ยตายแล้วจ้ะ
ชอบไปคุกดินตรงนี้ล่ะ โอ้ย ดูหัวดำเลยหูดำเลย ไม่เอาแล้วไม่ลูบให้ละสกปรก
ปกก็แค่สกปรกแค่นี้เอง
ไปดีกว่า
ตายแล้วตายแล้ว
จะแคร์อะไรนักหนา
ดูพุงสิ ตายแล้วดูนี่เฮ้ยเสียหุ่นหมดเลยค่ะ ตอนเล็กๆยังเหยียบกล่องนมอยู่เลยนะ
อันนี้กล่องนมแบนค่ะ เหม็นอะไรเนี่ยป้าว่าพ่อไปถึงไหนเนี่ย ต้องมา แล้วนะไปคุกกับย่าเช็ดตัวเลย
ไปดีกว่า อ้าวอยู่ไหนนะอ้าวอยู่นี่เอง อ้าวอยู่นี่เหรอ
ไปอย่าไปเช็ดตัวเลยไม่เอาหัวดำปีไม่ให้เข้าบ้าน ไป ไปคุกกับย่าก่อนเช็ดฝุ่นก่อน ยายฟ้ากามุด คุกดินหัวดำปีอ่ะ
จะมาโทษผมจะมาโทษผมทำไมเฮ้ย
มันมาเข้าบ้าน
คุกดินใน
คุกดินนั่นแหละหัวดำปีมาเลย ไป ทั้งหัวทั้งตัวเลยดำปีไป เนี่ย
ไว้ตายแล้วน้องฟักคุกดินอย่างเนี้ยไม่ดีนะห้ามเข้าบ้านนะอุ้ยสังเกตดูดีๆที่หูคะ ดูสิคะโอ้ดำขนาดเนี้ย
นี่อยากจะเข้าบ้านอีกไปคุกกับย่าก่อนเลยเร็ว
ดำขนาดเนี้ย ดำขนาดเนี้ย น้องไมเคิลเนาะเนาะขาวสะอาดเนาะ ขาวสะอาด
วนมา
อาบน้ำทุกวันเนาะเนาะเนาะ
เนี่ย คุกกระดินนะหัวตัวหัวที่ดำเลยอ่ะ
เข้าแล้ว
พักคู่เลยเหรอ เนี่ยพักคนเดียว
ดูพฤติกรรมของน้องฟักกันเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่นอนเลยนะ โอ้ยนี่ก็อ่อนแอเลยเหลือเกิน
เอาตายแล้ว น้องฟักคุกดินอย่างนี้ ยายแทนที่จะให้ออก อ้าวตายแล้วน้องฟัก ตายแล้วน้องฟักจ๋า อารมณ์เสียแล้วล่ะเฮ้ย
พ่อซื้อขยะเนี่ยไอ้ของไม่ไปแล้วนะไม่ไปบ่ายโมง
แต่ว่าสองคน เบื่อกล้องแล้วต้องไปแล้วนะบ๊ายบาย